เราจะเริ่มต้นด้วยการ พาตัวใจกลับบ้านหลังสี แดงก่อน กินยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดง นะคะขอให้ทุกท่านนวดขมับค่ะนวดขมับ นะคะ นวดขมับ นวดใบหู ตบใบหน้า ตบแขน อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง ตบขา โอเคนะคะ แล้วก็ใช้ตาใจนะคะไข่แดงตาใจอะตรงเบ้าตาของเราอะ ดูไปยังความรู้สึกส่วนกายที่มันหึ่มหึ่ม ไข่ขาวอะเอาไข่แดงดูไข่ขาว แยกให้ชัดเจนเลยนะ คะ ความรู้สึกส่วนกายที่หึ่มหึ่มเจ็บเจ็บ นะคะในขณะนี้ คือ เนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดง หรือบ้านหลังสีแดง นะคะ ฉะนั้น ถ้าคุณจะกินยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดงกลับมาอยู่บ้านหลังสีแดงคุณทำเหมือนกันเลยนะคะ คือใช้ตาใจ มองไปยัง ความเจ็บหึ่มๆอ่ะ โดยมองอย่างปักลงไป จดจ่อ นะคะอร่อยอร่อย ไม่อยากโอ้ยอยากจะมองโดยไม่อยากละสายตาเลยมันอร่อยจริงๆอยากจะมองความเจ็บตรงนั้นนะคะให้ความสนใจ1,000,000%เต็ม น้อยกว่านั้นไม่เอา หมายความว่าในขณะนี้ถ้าคุณมีความคิดอะไรเข้ามาในหัว นะคะ ที่จะพาคุณนะคิดอะไรไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ย คุณต้องทำใจกล้าๆไม่เอา ตัดไปเลยตัดใจ ตัดใจของคุณออกจากความคิด แล้วพาใจตัวใจตรงนั้นกลับบ้าน เพราะความคิดตรงนั้นจะพาคุณเข้าป่า แล้วหลงทางในป่าของความคิดอีก คุณตัดใจไปเลยออกจากความคิด แล้วพาตัวใจกลับบ้าน บ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย ที่อบอุ่น ที่ไม่มีใครทำอันตรายเราได้ล่ะ นั่นคือความหมายของบ้าน หัดกินยา ยาแก้ทุกข์อะ เนื้อยาแก้ทุกข์คือความเจ็บหึ่มๆกินเข้าไป โอเวอร์โดสไม่เป็นไร ยาขนาดนี้ของพระพุทธเจ้าคุณจะโอเวอร์โดสไม่เป็นไรอัดเข้าไป ยิ่งกินมากเท่าไหร่เมื่อยาออกฤทธิ์ ความทุกข์ ก็จะหายไปมากเท่านั้น มองนะคะอย่าคิดอย่างอื่นมองค่ะมองมองมอง หายใจลึกๆเป็นครั้งคราว เนี่ยมองอย่างนี้แหละคือวิธีการกินเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดง คือวิธีการพาตัวใจที่หลงทางกลับบ้านหลังสีแดง คือวิธีการที่เอาสติปักลงไปที่ฐานเวทนา ที่สำคัญนะคะคุณต้องเอาไข่แดงดูไข่ขาว หมายความว่าการทำที่ถูกต้องนะคะ ในหัวคุณต้องเงียบกริบ ในขณะที่คุณกำลังมองไข่ขาวอะ เงียบ เพราะอะไร เพราะตา พูดไม่ได้ ตาไม่มีเสียง มองได้เฉยๆฉะนั้นถ้าคุณเอาตาใจมอง มันจะไม่มีเสียง มันจะเงียบกริบ ดิฉันพูดอะไรนะคะคุณลองพยายามทำตามแล้วก็เช็คกับสภาวะ ว่ามันถูกต้องไหมเราทำได้อย่างนั้นจริงๆไหม เพราะต่อจากนี้ไปเราจะใช้ภาษาของสภาวะข้างในนะ ถ้าคนไม่ปฏิบัติเนี่ยจะไม่เข้าใจ จะไม่เข้าใจ ฟังต่อนะ ความรู้สึกส่วนกายขณะนี้มันค่อยๆซาลงไปแล้วเห็นไหม หมายถึงความรู้สึกเจ็บหึ่มๆหลังจากการตบๆตีๆน่ะ แต่ที่จริงแล้วมันยังมีความรู้สึกส่วนอื่น ที่ยังคงเป็นเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดงยังคงเป็นบ้านหลังสีแดงอยู่ นะคะ เพราะว่าความรู้สึกส่วนกายทั้งหมด คือเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดงคือบ้านหลังสีแดงทั้งสิ้น เช่น ความรู้สึกของแผ่นก้นที่กำลังนั่งอยู่บน เก้าอี้ คุณจะมีความรู้สึกที่มัน นุ่มหรือแข็ง ที่เขาเรียกเย็นร้อนอ่อนแข็งนั่นแหละ นะคะน้ำหนักที่มันถ่วงอยู่ตรงก้นกบอ่ะ นะความรู้สึกของแผ่นหลังที่พิงนักพนักเก้าอี้นั่นก็ความรู้สึก ความรู้สึกของสองมือที่แตะอยู่บนต้นขาก็ความรู้สึก ความรู้สึกของเท้าที่แตะอยู่บนพื้นเย็นๆนั่นก็ความรู้สึก ความรู้สึกของเสื้อผ้าที่กำลังแตะเนื้อต้องตัวก็เป็นความรู้สึก เห็นไหมคะความรู้สึกส่วนกายเนี่ยเยอะแยะเลย ทั้งหมดเหล่านั้น ล้วนเป็นเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดง บ้านหลังสีแดงทั้งสิ้น ฉะนั้นคุณพาตัวใจกลับบ้านหลังสีแดงกินเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีแดงเอาสติปักลงที่ฐาน เวทนา ทำเหมือนกันหมดนะคะ อดิฉันจะเงียบสักหนึ่งนาทีนะคะให้คุณเนี่ย ใช้ตาใจ สแกนไป ตามจุดต่างๆที่บรรยายมา กินยาแก้ทุกข์นะคะ โอเคนะคะ หวังว่าคงทำได้นะคะ เอาตาใจหรือไข่แดงดูไปที่ความรู้สึกส่วนกาย ตามจุดต่างๆ ไข่แดงดูไข่ขาว ตรงนี้สำคัญมากนะคะ แยกแยะให้ชัดเจน ต่อไปนะคะ เราจะเคลื่อนมาที่ การเคลื่อนไหว ฐานกาย การเคลื่อนไหวนะคะ ของกายไม่ว่าจะเคลื่อนอะไรอย่างไร คือหน้าตาของฐานที่หนึ่งที่เรียกว่าฐานกาย ซึ่งเป็นเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีฟ้า บ้านหลังสีฟ้า ฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ เอาสองมือลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าค่ะ ลูบต้นขาวนรอบหัวเข่า ทำช้าๆนะคะทำช้าๆเวลาที่คุณวนรอบหัวเข่าขอให้โยกไปข้างหน้า สร้างอาการเคลื่อน ของกายตามจุดต่างๆที่แขนที่มือที่กายใช่ไหม มีการเคลื่อน แล้วตาใจของคุณนะคะก็มองไปที่อาการเคลื่อนเหล่านั้นมองเป็นภาพเดียวอะได้ นะคะ แต่คุณเห็นไหมคะว่า แม้คุณเนี่ยมองไปที่การเคลื่อนของมือที่ใช้คำว่าลูบอะ ตาใจของคุณอดไม่ได้ที่จะเห็น ความรู้สึกส่วนกายด้วยใช่ไหม นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติมากคุณไม่ต้องไปแยกนะคะเพราะคุณแยกไม่ได้ เหมือนคุณมองขึ้นไปท้องฟ้าคุณต้องเห็นก้อนเมฆคุณแยกไม่ได้คุณต้องการมองก้อนเมฆคุณต้องเห็นท้องฟ้าแยกออกไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น คุณไม่สามารถแยกสองส่วนนี้ออกจากกันได้ฉะนั้น เรามากินยาสองเม็ดพร้อมกันสีแดงกับสีฟ้า เอาบ้านสองหลัง มาตีทะลุให้เป็นบ้านหลังใหญ่หลังเดียว นะคะ หลังสีฟ้ากับสีแดง มองไปนะคะเป็นภาพรวม เอาไข่แดงดูไข่ขาวแยกรูปแยกนาม นี่แหละทำอย่างนี้แหละแยกรูปแยกนาม คือเอาไข่แดงตาใจอ่ะประธานดูไปที่ไข่ขาว คือการเคลื่อนไหวกับความรู้สึกส่วนกาย แล้วทีนี้นะคะยังคงลูบไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เราเพิ่มยาเม็ดสีขาวเข้าไป ขอให้ทุกท่านหายใจลึกๆในขณะที่กำลังลูบนะคะ หายใจลึกๆพอคุณหายใจลึกๆเนี่ยนะ ลมหายใจ นะคะตรงนั้นน่ะ นะคะ ก็คือเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีขาว เนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีขาว บ้านหลังสีขาว นะคะที่สามารถลดอาการตกใจ โกรธ กลัว เวลาโกรธจัดๆกลัวมากๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็โกรธเนี่ย อาการ เหล่านี้จะสามารถลดไปได้ดีด้วยการหายใจลึกๆนะคะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยเรามากินเนื้อยาแก้ทุกข์3เม็ดพร้อมกัน สีขาวสีแดงสีฟ้า เอาบ้านทั้ง3หลัง มารวมกันตีทะลุถึงกันเป็นบ้านหลังใหญ่หลังเดียวแล้วก็ทา3สี นะคะ เอา2ฐานเนี่ยมารวมกันเป็นฐานใหญ่ คุณจะดูตรงไหนก็ได้ ตราบใดที่อยู่ในแวดวงของลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย คุณจะดูตรงไหนก็ได้อะไรเด่นคุณก็ดูตรงนั้น เพราะลมหายใจไม่ได้เด่นตลอดเวลา หายใจลึกๆถึงจะเด่น เด่นขึ้นมาคุณก็ดูเห็นมันพอมันหายไปคุณก็กลับมาดูไอ้ส่วนที่เด่นกว่า ปักลงไปนี่ก็คือจดจ่อ 1,000,000% นะคะหมายความว่า ถ้ามีความคิดอะไรเข้ามาที่จะลากตัวใจของคุณออกจากบ้าน ไปเข้าป่าของมันน่ะ คุณต้องเริ่มต่อต้าน ไม่เอา ฉันไม่ไปกับเธอละ ฉันเนี่ยนะหลงทางอยู่ในป่าใช่ไหมดงดิบของปัญหาชีวิตเนี่ยมันนานนับอเนกชาติแล้วเบื่อจะตายแล้วน้ำเน่า นะวังวนของน้ำเน่าว่าคิดวนคิดเวียนคิดซ้ำคิดซากไม่เห็น